ไอ้นู่น
เข้ามาดิ
ช่วยดูข้างหลังสิว่ามีลูกน้องข้าตามมาไหม
มา
ขอแสดงว่ารู้
มาสิหัวหน้าเป๋อเซี่ยวเทียนวันนี้เป็นวันตายของเจ้า
ฮะเดี๋ยวนะกูชื่ออะไรนะ
เป๋อเซี่ยวเทียน
กูยังจำชื่อเธอไม่ได้
เป๋อเซี่ยวเทียน
เป๋อเซี่ยวเทียนโอเคโอเคเป๋อเซี่ยวเทียน
วันนี้เป็นวันตายของเจ้า
บุญคุณต้องทดแทน แขนต้องชำระ ไอ้หัวหน้า ใช่มันใช่ไหม ที่มันชอบออกมาทวงบุญคุณหัวหน้า
ช้าก่อนศิษย์รักของข้าข้าเพิ่งเคลียร์ไปในโขนกระแส ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
แล้วมันชอบมาแอบอ้างบอกว่าเป็นเสาหลักแห่งวงการ
เขาว่าอย่างนั้นชอบแอบอ้างว่าอย่างนั้น
ฆ่ามันทิ้งซะเราจะได้ครอบครองยุทธภพนี้
ป๋องโอหังป๋องโอหัง
พูดว่าโอหัง
พูดว่าโอหัง
อ๋อโอหัง
ว่าพี่แจ็ค
ก็เล่นฮาออกจากรายการทำไมอ่ะ
เล่นก็ดี